คิวนี่ดิ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็วันนี้นะครับ ผมไม่แปลกใจอะไรสักอย่างเลยนะ ผมแปลกใจไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนี่ย
อะไร
สมคิด ปกติมันจะไม่ค่อยได้ให้ตังค์ใครนะครับเนี่ย
อ่า
ขนาดเอาง่ายๆนะครับ ขนาดว่าสมคิดไม่ค่อยซื้อของใครนะครับ นี่
ยังมาเอาดิ
ยังมาเอาที่ช่างต๊ะนะคิดดูเอาเองนะผม อ้าวอันนี้ผมไม่คิดดูเอาเองนะ
มา
ครับวันนี้ผมอยู่อู่ช่างต๊ะนะครับผมนี่นะครับ ก็มารับของนะครับ ของพี่สันแล้วก็ของพี่สมคิดแล้วก็จะขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นของผมนะครับ
เอ๊ะ
ไม่ได้รัดคิวนะ เพราะ <laughs> ผมมาเที่ยวที่แล้วสั่งไว้ตั้งนานใช่ไหมช่าง
สั่งมา ตอนนั้นที่มาสัก2
ก็
อาทิตย์แล้วไหม
ได้นานแล้วแหละ
อ่า
เกินอยู่น่าจะเป็นเดือนครับตอนนั้น
ก็ แต่
ที่มารอบที่สอง
<laughs> ผมข้องใจตัวนี้เนี่ย
สมคิดนะ
สมคิดปกติมันจะไม่ค่อยได้ซื้อของใครนะ
ก็วันที่16ก็มีนัดกันไม่เหรอ
วันที่6มีงานนะครับ สมคิดยอมไม่ได้ ปกติที่ว่าไปเห็นบ้านสมคิดน่าจะไม่ค่อย มันจะเห็นใส่ว่าสมคิดมันทำท่อเองนะครับ แต่วันนี้ เอาง่ายทุกคนก็ดูแล้วกันนะครับ ว่าสมคิดมันลงทุนขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูช่างต๊ะนะครับวันนี้ว่าอ๋อเดี๋ยว ราคาครับตอนนี้
ตอนนี้1,900ครับ
1,900ไม่รวมส่งเท่ารวมส่งอ่ะ
โอนก็บวก60 บาทถ้าปลายทางก็130
นี่นะครับ
มีบริการเก็บปลายทาง
มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับผม ก็เขามีคนถามนะช่างต๊ะเดี๋ยวให้ช่างตอบดีกว่าว่ารถเดิมๆใส่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะผมก็บอกก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าใจมันรัก
มันก็เดิน
มันมาก็เดิม ก็ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใช่เนาะตั้งแต่ 95 8แรงอะไรก็ใส่ได้หมดนั่นแหละ
ครับทุกรุ่นครับ ครับแต่ถ้ารุ่นเก่าๆเลยก็ผมไม่มีแบบ
สำหรับ <laughs> มันหาแบบยาก
รุ่น หัวขาวหัวแดง
หัวขาวหัวแดงแล้วก็มีเยอะนะครับสต็อก นี่ล้อส่งมาแล้วใช่ไหม
รอส่งครับแล้วก็กำลังขึ้นใหม่อีกประมาณ60-70 ใบที่จะขึ้นอีกรอบนึงนี่ครับ
มีของใครก็ดูเองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันทำไมถึงช้า
ก็
อธิบายผมฟังหน่อย เราต้อง
หลายขั้นตอนนะครับ
ไปดูขั้นตอนดิเดี๋ยว
กว่าจะตัด
ใช่
กว่าจะตัดเสร็จปุ๊บมา แต้มเป็นทรง
เอา ตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัดทรงแล้วมาแต้มจัดทรงปุ๊บเชื่อมรอบนึงแล้ว นี่เชื่อมรอบนึง
เดี๋ยวรอบหนึ่ง
แล้วผมมาเชื่อมแล้วก็มาขัด
อ๋อนี่ขัด
มาขัดใหม่แล้วก็ อันนี้ใส่ตัวดาม
อ๋อใส่ตัวดามขั้นตอนที่3ใส่ตัวดามนะครับ
แล้วก็มาเชื่อมเก็บ อีกทีหนึ่ง
เชื่อมเก็บคือให้เป็นไอเนี้ยไอรอยสีท้องเนี่ย นี่คือรอบสุดท้าย
ครับแล้วก็จัดทรง
จัดทรงแล้วขึ้นจัดทรงหน้าแป้นอีก
กว่าจะจัด น้ำแป้นอีกครับ กว่าจะเชื่อมน้ำแป้นปุ๊บ มันจะโก่งใช่ไหมผมก็ไปดัดเก็บรายละเอียดให้ครับ
อ๋อไปดัด
ใช้แท่นอัดดัดใหม่ครับ
ใบนี้แพงครับเนี่ย ก็คือกว่าจะได้แต่ละใบเนี่ยถั่วเฉลี่ยเลยใบนึงใช้เวลาประมาณ
ครับ ใบนึงเหรอครับวันถ้าคนเดียวนะ วันหนึ่งได้ใบหนึ่งครับ
วันหนึ่งได้ใบนะ
ใบสองใบครับกว่าจะเก็บประมาณนี้ครับ
ไม่ต้องสงสัยนะครับก็ อยากอร่อยก็ต้องรอหน่อยนะครับผม
ครับเก็บทุกรายละเอียดให้หมดครับ
ก็จะมีงานไทเทด้วยนะครับทางตะแนะนำงานไทเทให้หน่อย
ครับ นี่ปลายนะเท อย่างเงี้ย
มีปลายไทเทนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหลังถนนหรือว่าจะใส่ย่ำนาสวยๆก็ได้นะครับ
ครับ นี่
อย่างนี้ปลาย
ปลายอย่างนี้เอาบางคนสั่งไปปลายอย่างเดียวก็ปลายละ700ครับ
อ๋อไปอย่างเดียว700 700นะครับเนี่ยสวยอย่างนี้700นะครับเนี่ยปลาย
ติดให้พร้อมเลยครับ700
ไปแบบไอ้นี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีอันนี้โลโก้ไปด้วย700นะครับ
ยิงปลายก็มีครับยิงปลายอย่างเงี้ย
ปลายยิงซ้ายก็มีเอาเฉพาะปลาย
เฉพาะปลายอย่างเดียวให้600ครับ
600นะครับผมนี่ สำหรับใครอยากได้ปลายนะเป็นงานยิงซ้ายนะครับเนี่ย
ครับ
600
แล้วก็กึ่งปลายให้ทุกใบครับ
ถึงปลายไ
กึ่งให้พอดูให้มัน
อ้ตัวเนี้ยนะ
ครับ
นี่นะครับผม
แล้วก็จะเป็น อันนี้ของธรรมดาเลยกูตัวนี่
อ๋อธรรมดาแบบนู้น
ครับ
คือเงาเงา
ครับ อันนี้ยังด้าน <laughs> ยังขัดด้านแล้วก็ถ้าเงามันก็จะเป็นอย่างพวกนี้ครับ
อ๋อนี่คือขัดเงาแล้วอันนี้คลิปอันนี้แบบละอองมันเกาะหน่อยนะครับมันจะเงาแบบนี้นะครับไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาสั่งปลายอย่างเดียวเท่าไหร่
ครับ ถ้าปลายอย่างเดียวอันนี้ครับ300
300ไม่แพงนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีสินค้าตัวไหนแนะนำไหมพวกกอง ไอดีแบบ กองไอดีเขาเรียกอะไรนะไทเทอะไรเนี่ย
อันนี้ต่อของเดิมนี่เป็นไงครับนี่
นี่ต่อกองเดิมนะครับผมเป็นงาน
ยังไม่ติดแผ่นป้ายครับ
ยังไม่ได้ติดแผ่นป้ายยังไม่เสร็จดี
ใส่เทเกอร์นะครับ
เปิดเอาทอนนี่หลบโอ้โหยังผมหล่นไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเมียตี
ใบครับ น
แบบนี้
ี่ครับประมาณนี้ครับ
แบบนี้นะครับต่อกองเดิมคูโบต้ายันมาก็ได้เนาะ
ครับมีหมดครับ
ยันมาก็ได้ ประมาณอย่างนี้ราคา
แต่ตอน นี้อยู่900ครับ
อ๋อ 900
แต่ตอนนี้ยังมีของพวกคูโบต้า RT 104 RT 105 ZP พวกอะไรเงี้ยครับ แต่ของยันมายังไม่เข้ามา
ของยันมายังไม่เข้า
เนี่ยครับเนี่ยยังถ้าเป็นผมเชื่อมอะไรปุ๊บดัดมาผมก็ต้องมาเก็บนี่
ใช่มันถึงเป็น
เพราะว่าให้มันสนิทที่สุดนะครับ
เป็นงานละเอียดนะผมเพราะว่าใส่แล้ว
ครับ
ก็แล้วว่าที่ใครเคยดูคลิปผมผลก่อนนะที่ตามไปใส่ลูกค้านะครับงานนั้น
ครับ นี่ครับทำเสียไป3-4 ใบ
<laughs> ไม่ใช่ทิ้งนะครับยังตาเข้าตามมาแก้งานให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ว่ามันใส่แล้วแบบ
ครับ เนี่ย ใส่แล้วไม่โอเคก็
ไม่โอเคก็ส่งคืนมาใช่ไหม
ครับส่งคืนมานะ
ยังไม่ได้กิน
แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
ครับ อันนี้คือมันดึงครับพอแต้มแล้วมันดึงเบี้ยวไปหน่อย
มันเบี้ยว
มันเบี้ยวครับก็
มันเบนงี้เหรอ
มันเป็นเข้าในนิดนึงครับ
ก็เป็นงานแก้นะครับได้นะครับผม
เนี่ยอย่างนี้ครับเอียงนิดนึง ผมเลยก็
แต่ว่าขอ
กลับมาแล้วเอาใบใหม่ไปเลย
ให้บอกนะครับผม ช่างเขาก็จัดให้นะครับ
ครับส่งให้ใหม่เลย
อยากได้อย่างที่ผมบอกนะอยากได้ทรงไหนก็ขอให้ทักมาถามช่างนะครับ
ครับ
Facebook นพดลสุขเมืองนะครับแล้วก็
ครับไอดีได้ผมก็ จะเป็นไอดีออกข้างจะเป็นไดเป็นแล้วก็มา
ไหนขอดู ID หน่อยนะครับ ID ได้มีนะครับ
สองตัวสวยครับ
นี่
ประมาณนี้ครับ
ID ได้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นไว้ใช่ไหมอันนี้เป็นรอประกอบนะครับผม
ครับ ลูกค้าเห็นลูกค้าเอาไปก่อนแล้วแรกจะขึ้นให้โชว์
<laughs> เดี๋ยวดูอันนี้จะเป็น
โอ้
เอาเกิน จะเป็นแนวนี้นะครับ แต่ว่ายังอันนี้คืออันนี้ลองประกอบให้ดูนะครับ
อ่า ครับ แล้วก็จะเป็นพวกใส่ยางเหลืองและหรือยางสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
ยังไม่เสร็จ
ครับประมาณ
แต่ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะเหมาะหลังถนนนะโอ้โหวิ่งโชว์สวยมากเลยนะ
ครับ ครับ
ในนาก็ได้นะเพราะว่าไอดีมันไม่ร้อนเนาะ
ใช่ใช่ครับไอดีมันไม่ร้อน
ไอดีไม่ร้อนมันก็จะคงสีเดิมไว้ได้ดีมากกว่า
รัดอะไรมีครบ
เดี๋ยวดูต่ออ๋อจะมีปลายสวมอีกทีนึง
แล้วก็ไปนี้สวมทีหนึ่งแต่อันนี้คือ
นี่นะครับผม
ต้องตัดอีก <laughs> เพราะว่าผมว่าตอนแรกอันนี้มันเป็นตัวสวมใส่สปริง ผมว่าจะไม่เอาแล้วก็เอาเป็นยางให้เขาดีกว่า ตัดอีกแล้วก็มาสวมตัวนี้ครับ ฮะ
ชุดนี้ ราคา
ชุดนี้เหรอครับมันอยู่ที่ 2,400ครับ
2,400
ครับเป็นตัวยางรัด
เป็นตัวยางแล้วก็เป็นแบบได้แบบนี้เลยนะแบบได้แบบเขาเรียกแต่ชุดท็อป
อ่า ชุดท็อปครับ
สั่งช่างได้นะครับ
แล้ว ครับแล้วก็ อยากรู้ดูในเฟซผม <laughs> จะมีผมถ่ายโพสต์ไปอยู่ ชุดตัวนี้
นี่นะครับผมใช่ใช่
แต่อันนี้มันยังไม่เสร็จไง <laughs> ยังไม่มีให้ดู
ตอนนี้นะครับเป็นชุดนี้อันนี้คือแบบว่าก็จะออกมาทรงแบบสวยๆแบบนี้นะครับ
ครับจะสวยเลยครับ
อย่างที่อย่างนี้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีชุดอันนี้ชุดรถแข่งนะครับชุดรถแข่งก็รับทำด้วยชุดรถแข่ง
นี่รถแข่งนี้ก็ส่งไปชัยนาทครับ
ผมมาใช้หน้านะครับของ
<laughs> ช่างโด้ครับ
ช่างโดรถแข่งนะครับผม
ได้ก็ไปใบนึงแล้วที่คลิปแรก
ใช่คลิปแรกผมมาถ่ายนะครับของช่างโดเขาคลิปแรกเลยมั้งที่มาเอาเนาะ
ๆคลิปแรกเลยครับ
แล้วก็ มีท่อไอดีนะครับ
ท่อดีอันนี้ไปอีกใบหนึ่ง
เขาสั่งเป็นสั้นสั้น
สั้นเลยครับ
แบบสั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า ปกติจะยาวกว่านี้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นของรถแข่งนะครับผม
นี่เอาเป็นสั้นเลยเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูเลยครับ
เดี๋ยวให้ช่างตะเทียบให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะ ใครอยากสั่งสั้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับจะสั่งสั้นบางคนก็ชอบสั้นบางคนก็ชอบยาวๆหน่อย
เดี๋ยวเทียบให้ดูว่า อาจจะแบบบางคนชอบสเปคแบบสั้นๆนะครับมันก็จะดูไม่เกะกะเนาะ
ครับใช่ครับ
สั่งได้ผมบอกแล้วสั่งได้นะครับ
ตามสั่งเลย
ตามสั่ง
อ่า
เอาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูว่ามันจะแบบจะออกมาแบบว่าได้แค่ไหนของเครื่องนี่นะครับผม
เอาน็อตใส่ให้เลย
อ๋อจะอยู่ประมาณนี้นะครับแบบสั้น นี่นะครับมันก็ผมก็ดูมันก็กระทัดรัดดีนะครับ
สวยก็สวยอยู่
มันก็สวยไปอีกแบบนี่นะครับนี่ คนละเรื่องนะครับมันก็จะสวยงามไปคนละแบบ
ครับ มีน็อตหกเหลี่ยมน็อตอะไรใส่ให้พร้อมอันนี้คอมันโต ช่วงคอโต็
ก สำหรับใครที่สั่งไปก็จะมีชุดน็อตไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือไปถึงก็ไปถอดของเก่าแล้วก็ถอดของใหม่ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีน็อตต่างๆเขาแถมน็อตมาให้ด้วยเลย
ครับมันจะมี นี้คอ
ซื้อกองแถมน็อต
ครับ
<laughs> หรือซื้อน็อตแถมกอง
ซื้อน็อตแถมกองครับ
แล้วอย่างสั้นๆงี้ก็ราคา เท่ากันไหมหรือว่าจะถูกกว่าหรือยังไง
ถ้าอย่างนี้ก็เท่าๆกันครับราคา
ราคาเท่ากันนะครับผม
แล้วแต่จะสั่งว่าจะเอาแบบไหนอะไร
เนี่ยจะออกมาเป็นทรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบไม่เกะกะไม่เอาแบบกระทัดรัดนะครับผม
ครับ
ก็จะออกมาแนวนี้
ใส่ให้ก่อน
สวยเลย
จะใส่ให้ดูก่อนเลย
ใส่ให้ดูเลย <coughs> นี่นะครับ มันก็จะไม่พ้นมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์เอาผมเรียกเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ <laughs> ผมไม่รู้เรียกอะไรเรียกเฟอร์นิเจอร์ของรถเนี่ยครับเนี่ยไอ้ซีครอบเนี่ย
ชุดเกาะ
ชุดเกาะบางคนเรียกชุดเกาะผมเรียกเฟอร์นิเจอร์ นี่นะครับ ประมาณนี้
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวสักครู่
พี่เอใส่ให้ดูเลย
อันนี้จะเป็นชุดแบบชุดไทเทไอ้จริงๆทราย ท่อเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ใน มันจะออกมาแบบ ทรงอย่างที่
แบบนี้เลย
นี่นะครับผมนี่ มันจะออกมาแนวนี้นะครับถ้าใครสนใจ
รถจะมาผมก็จะให้เป็นปลายาวหน่อยหนึ่ง
นี่นะครับชุดนี้จะออกมาแบบนี้เลยนะครับสวย
ครับ
ก็จะชุดนี้ สมมติใครแบบเอ้ยพี่จัดแบบในเหมือนในคลิปเลย
ครับอันนี้กองนี้มัน1,900ครับมันเป็นตัวยางแล้วก็อันนี้ก็1,900เหมือนกัน
แต่ 1,900 1,900 1,900 1,000 1,900 1,900 3,800 3,800นะครับ
3,800 นี้รถแข่งแล้วก็จะเป็นตรงตัวอย่าง
ผม แล้วก็มีผู้ช่วยช่างหนึ่งคนนะครับผมเป็นพี่นะพี่มาเป็นช่างใช่ไหม
นี่เลยรถแข่งแล้วประมาณนี้
แต่ของรถแข่งสั้นนะครับทุกคนนี่
ครับ
สังเกตดูนะเมื่อกี้ใส่อันนี้เป็นของรถแข่งนะครับย้ำเป็นของรถแข่ง
จะออกไว
ก็ สำหรับใครที่จะโทรมาสั่งทางตะนะครับก็ขอให้บอกสเปครถด้วยว่าทำอะไรมาบ้างเนาะ
รถแข่งผมจะเป็น สเต็ปผมจะเป็นสองหักนี้ สองข้ออันนี้ รถยำมาจะเป็นสามอะไรเงี้ย
สามข้ออ๋อ สมมุติว่าผมเห็นไอ้นี่ใบนี้อยู่อันเนี้ยถ้าสมมติใครจะเอาปลายมาทำเงี้ย
ก็ไอตัวนี้500ครับแต่ยังไม่ได้เชื่อมเลย
ใส่ไฟกระป๋อง
แต่ถ้า นี่
แต่ไอเนี้ยอันนี้ของพี่สันนะครับไม่ใช่ว่าทางตาทำขาย
เก็บเก่ามาก่อน
เก็บเก่ามาทำมาบิ้ว
บิวใหม่ไง
ยิงเก่ายังไม่ใช่พระ <laughs> เนี่ยครับปลายเดิมใครอยากได้ปลายเดิมก็สั่งได้นะครับก็อยู่ราคาอะไรช่าง
ไอตัวนี้500ครับ
500นะครับ ก็สมมติเอาไปเชื่อมใส่เนาะ
นี่ครับ ครับเชื่อมสายอย่างเดียวเลย
ไปเชื่อมใส่อย่างเดียวถอดของเก่าออกแล้วก็ครอบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ
โอ้ไม่มีไส้เลยเนี่ย
โล่งโล่งโล่ง
โล่งโล่งโล่งโอ้
เก่าเก็บจริงๆก็โอเคนะครับนี่กำลังเร่งผลิตให้อยู่นะครับนี่
แล้วจะให้ผมทำไส้ให้นะไง ครับ
ที่แขวนเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วไหม
มีครับต้อง
มี หมดแล้ว มีหมดแล้วนะครับมีเขียนชื่อหมดทุกอันนะครับเนี่ยแขวนอยู่เนี่ยครับเนี่ย
บางคนชอบหักเดียวนี่หักเดียว
อ๋อหักเดียวก็ได้อ๋อนี่หักเดียว
ครับบางคนชอบหักเดียว แบบออกไวทางรถแถวทางล่างเขาชอบ แบบนี้ครับ
หักเดียวก็จะเป็นแนวนี้นะครับผมนี่ แบบนี้นะครับหักเดียวคืออันนี้ก็เป็นสูตรยำน้ำเหมือนกัน
ครับก็มา
แต่ยาวนะปลายยาว
ครับ จะแบบจะออกไวกว่าท่ออย่างนู้นเพราะว่ามีหักเดียว
ก็คือก็อย่างที่ผมบอกนะท่อมีผลนะครับเวลาเราลองรถลองอะไรท่อมีผลจริงๆเพราะไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันไม่มาซื้อแล้วครับเนี่ย <laughs> สมคิดเนี่ย <laughs> ปกติมันไม่ค่อยซื้อของใครนะครับ ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ทางตาทิ้งไว้ดีกว่าเอาง่ายๆ
099ครับ 191 9983
099 191 ตามเบอร์โทรตามนี้นะครับหรือว่า เบอร์โทรเดียวกันปะเนี่ยไม่เห็นอีก
มาเดียวครับ
นี่นะครับผม
ป้ายใหญ่เลย
เอาป้ายใหญ่ดีกว่า นี่นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย ท่อสูตรคนทำนา สร้างตะบังละกำ นี่นะครับผม